10 อันดับเกมเล่นฟรียอดนิยมบน Steam ในช่วงต้นปี 2025 อันดับที่ 10 The Sims 4 เกมแนว Life Simulation หรือเกมจำลองการใช้ชีวิต เกมที่จะทำให้คุณสร้างและควบคุมชีวิตของตัวละคร การสร้างบ้าน เลือกอาชีพ และดำเนินชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อันดับที่ 9 VR Chat เป็นเกมแนว Social Simulation หรือเกมแนวจำลองสังคม โลกเสมือนจริงที่คุณสามารถสร้างอวตารและโต้ตอบกับผู้คนจากทั่วโลกได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย อันดับที่ 8 Warframe เกมแนว Action RPG แบบออนไลน์ เกมนี้ทำให้คุณได้รับบทบาทเป็นนักรบในชุดเกราะพิเศษ สำรวจและทำภารกิจในจักรวาลไซไฟที่เต็มไปด้วยศัตรูและความลึกลับที่รอซ่อนอยู่ อันดับที่ 7 Delta Force เป็นเกมแนว FPS ยิงมุมมองบุคคลที่ 1 เกมนี้จะจำลองการปฏิบัติการทางทหารที่สถานการณ์สมจริง ให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์ของหน่วยรบพิเศษ และต้องใช้กลยุทธ์ในการวางแผนและร่วมมือกัน อันดับที่ 6 Apex Legends จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับ อย่างเกมยอดนิยมแนว Battle Royale อย่าง Apex Legends เกมยิงที่เน้นการเล่นเป็นทีม ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษที่เฉพาะทางมากๆ ต้องใช้การร่วมมือกันเพื่อเอาชนะในสนามรบ อันดับที่ 5 War Thunder เป็นเกม Virtual Combat หรือเกมต่อสู้ด้วยยานพาหนะ เกมนี้จะทำให้คุณได้ขับยานพาหนะทางทหารเช่นเครื่องบิน รถถังและเรือ เพื่อนำมาต่อสู้กันในสนามรบแบบสมจริง อันดับที่ 4 Player Unknown Battleground หรือ PUBG เป็นเกมแนว Battle Royale เกมที่คุณต้องเอาชีวิตรอดในสนามรบขนาดใหญ่โดยการหาอาวุธเองและต่อสู้จนเหลือเป็นคนสุดท้าย อันดับที่ 3 Dota 2 เกมแนว MOBA หรือ Multiplayer Online Battle Arena เป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นในระดับที่สูง และต้องเข้าใจเกมเป็นอย่างมาก เน้นการทำงานเป็นทีมเพื่อทำลายฐานฝ่ายตรงข้ามในแผนที่ 3 เลนนั่นเอง อันดับที่ 2 Marvel Rivals เป็นเกมน้องใหม่แกะกล่องสุดฮิตแนว Hero Shooter ผู้เล่นเนี่ยจะได้ร่วมทีมฮีโร่หรือวายร้ายจากจักรวาล Marvel เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้แบบ 6v6 และโหมดการแข่งขันก็จะมีการแบบชิงพื้นที่การชิง area โดยแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถและบทบาทเฉพาะตัวเช่นตัว tank ตัว damage และ support และทุกสายต้องเน้นการวางแผนการเลือกตัวมาอย่างดี และต้องมี balance ในทีม อันดับที่ 1 Counter Strike 2 เป็นเกมแนว FPS ยิงสุดคลาสสิกที่กลับมาพร้อมกับกราฟิกและกลไกใหม่ เล่นแบบทีมระหว่างฝ่ายผู้ก่อการร้ายและหน่วยต่อต้านในแผนที่ที่หลากหลาย เป็นเกมที่ใช้ทักษะในการเล่นสูงมาก ต้องเน้นการ communication กันและการสื่อสารที่ดี มีการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งโหมดในการเล่นเกมนี้ก็มีมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นวางระเบิด การเล่น deathmatch เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ 10 อันดับเกมฟรียอดนิยมบน Steam ในช่วงต้นปี 2025 ที่เรา list มาให้ ใครชอบเกมไหน ใครอยากลองเกมไหนก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะฮะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับเรา Nextstep Reborn ด้วยนะครับ